ช่วงนี้นะคะจะพาลงไปยังพื้นที่จังหวัดปัตตานีไปดูความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ โมรานะคะสุดยอดผลิตภัณฑ์จากข้าวเล็บนกปัตตานีข้าวสายพันธุ์พระราชทานที่เกิดจากพลังใจและพลังความคิดของชุมชนในพื้นที่ตำบลควนอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการและดีต่อสุขภาพผิวผลลัพธ์ที่เห็นได้จริงจากผู้ใช้จริงและนี่เป็นตัวอย่างแห่งวิสาหกิจชุมชนที่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือและความน่าสนใจให้กับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีมาร่วมสนับสนุนนะคะแบรนด์ไทยให้ก้าวสู่แบรนด์ระดับสากลไปด้วยกันค่ะติดตามได้จากรายงานค่ะ ในพื้นที่ตำบลควนอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญมีการผลิตข้าวไว้ทานในครัวเรือนมาตั้งแต่บรรพบุรุษโดยปลูกข้าวพันธุ์พื้นถิ่นหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะข้าวพันธุ์พื้นถิ่นเล็บนกปัตตานีซึ่งเป็นชื่อพระราชทานสายพันธุ์ข้าวจากในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยปลูกแบบอินทรีย์ใช้เวลาปลูก 6 เดือนเพื่อได้สารอาหารที่เต็มเม็ดสมบูรณ์ที่อุดมไปด้วยประโยชน์ทางโภชนาการมากมายเต็มไปด้วยวิตามินอ ีมีกาบาและโทโคไตรอีนอลสูงกว่าข้าวพื้นถิ่นชนิดอื่นซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดี
คือทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นแหละลูกพอมารุ่นป้าป้าก็สานต่อคือ เมื่อก่อนนี้ปลูกหลากหลายข้าวนี่มีหลายพันธุ์ข้าว ข้าวพันธุ์พื้นบ้านน่ะแต่พอว่ามาได้พันธุ์ข้าวของ พระชนากาธิเบศรที่เขาให้ เกี่ยวกับพันธุ์เล็บนกที่ตั้งชื่อให้นะพวกเราก็ปลูกพันธุ์นี้ มาเรื่อยๆมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อก่อนนะปลูกกินเองในครัวเรือนปลูกขายด้วยแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเลยจะเกี่ยวเองเก็บกับแกะนี่ แล้วเราไปนวดพอนวดแล้วก็ฝัดเอาเกล็บออกไปแล้วก็มีเนื้อข้าวล้วนๆเลยมาส่งให้เขา เพิ่มรายได้ไปเกือบ 2-3 เท่าเลยลูกรู้สึกภูมิใจ ดีใจมากเลยที่ว่าเราคือได้เพิ่มผลผลิต ทำให้ครอบครัวคือมีชีวิตที่ดีขึ้นว่างั้นเถอะสามารถส่งลูกส่งหลานได้เรียน
ด้วยคุณค่าของข้าวเล็บนกปัตตานีจึงเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมาริสาวงศ์วิเชียรนำข้าวเล็บนกปัตตานีมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าด้วยการผสมผสานกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปพิกุลทองโอเคดีนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสูงและมีการอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นทรัพยากรสูงสุดนั่นคือเซรั่มภายใต้แบรนด์โมรา
เราก็เล็งเห็นค่ะว่าจากการที่เราสีข้าวแล้วเนี่ยมีลำเหลือ เราก็เลยเอามานะคะพัฒนาแล้วก็วิจัยอะค่ะพบว่ามีสารเขาเรียกว่า antioxidant นะคะแล้วก็มีสารที่จะช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระสูง เราจึงเอามาทำเป็น เซรั่มมาค่ะ เราเริ่มต้นเนี่ยมาเนี่ยก็ประมาณ 3 ปีนะคะถึงว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีการผ่านการทดสอบนะคะทั้งกับคนแล้วก็มีการทดสอบในห้องแลบค่ะ เราพบว่าสารตัว antioxidant ของเราอะค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะลดริ้วรอย เขาเรียกว่ามีสาร ต้านอนุมูลอิสระค่ะสูงกว่าวิตามินอ e ทั่วไปถึง 15 เท่า ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้อะค่ะเรื่องการลดริ้วรอยเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนค่ะ ด้วยสูตรอะค่ะที่เราพัฒนาค่ะเป็นสูตรวีแกนนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีพวกพาราเบนนะคะ ไม่มีน้ำหอม รวมถึงเป็น vegan skincare ก็คือการที่เราจะไม่ใช้ส่วนผสมของสัตว์ ดังนั้นก็การลดการระคายเคืองแน่นอนค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะที่เราทดสอบกับคนในเรื่องของการแพ้นะคะ 30 คน ปรากฏว่าก็ไม่มีการแพ้ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มด้วยเซรั่มนะคะ 1 ตัว แล้วก็จะมี hair tonic นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องการลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็ในเดือนประมาณพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะจะออกอีกตัวหนึ่งจะเป็นสครับ ตอนนี้ค่ะหลักๆเนี่ยเราก็มาจากออนไลน์เป็นหลักนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็เริ่มมีการซื้อซ้ำนะคะ เนื่องจากว่าใช้เนี่ยต้องการต่อเนื่องแล้วก็ได้ผล ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปพิกุลทองโอเคดี เริ่มขยายตัวขึ้นอย่างสร้างสรรค์ ไม่เพียงแค่การใช้ข้าวเล็บนกปัตตานี เป็นเหมือนฐานราก ประสานกับคุณค่าทางโภชนาการเท่านั้น ยังได้ร่วมมือกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA ในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างเซรั่มที่ผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์จริง พร้อมทั้งการได้รับการพิสูจน์ผล รับรองจากผู้ใช้จริงว่าเห็นผลดีทำให้แบรนด์โมรามีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย จนได้รับการยกย่อง เป็นแหล่งสร้างสรรค์และนวัตกรรม ในด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร โดยเฉพาะการนำข้าวเล็บนกปัตตานีมาประกอบนวัตกรรมที่ทันสมัย
ทางผู้ประกอบการนะครับก็ได้ทราบข่าวว่าเราเนี่ยมีการให้บริการผลิตหรือว่าเขาเรียกว่า OEM เนาะ เรื่องของเครื่องสำอาง เขาก็เลยมาติดต่อที่เรา เพราะว่าเขาค่อนข้างมั่นใจในมาตรฐานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ อยู่ที่ออกมาจากคณะเภสัชศาสตร์เนี่ย ก่อนที่จะปล่อยออกสู่ท้องตลาดจะต้องได้รับการตรวจคุณภาพก่อน ไม่ว่าจะเป็น คุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ รวมไปจนถึงการลงเอกสารที่สามารถสอบกลับได้ทุกขั้นตอน ตรงนี้มันเป็นหัวใจสำคัญของ GMP อยู่แล้ว แล้วเราก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ควบคุมคุณภาพเนี่ยให้มันได้คงที่อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น สบายใจได้ครับที่ว่าจะได้ของที่ผลิตจากคณะเภสัชไปเป็นของที่มีคุณภาพแน่นอน เพราะว่าเป้าหมายของเราคือเราต้องการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการในเขตภาคใต้เนาะ ให้เขามี ไม่ต้องลงทุนสูงเราก็พร้อมที่จะช่วยผลักเขาไปสู่ ความสำเร็จ
แบรนด์โมราได้เติบโตเป็นตัวแทนของนวัตกรรมคุณภาพจากภาคใต้ของประเทศไทย ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของเซรั่มสูตรวีแกน สกินแคร์ธรรมชาติ 100% อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว และมีไลโคโซมนาโนเทคโนโลยี ที่ช่วยนำพาสารสกัดสู่การบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอิ่มฟูดูสุขภาพดีด้วยไฮยาลูรอน 8 ชนิด เสริมให้ผิวแข็งแรงในระยะยาว เซรั่มโมรา นอกจากเป็นมิตรกับผิวแล้ว ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอน แม้แต่บรรจุภัณฑ์ก็เป็น IO พลาสติกที่เป็นมิตรกับโลก ทำให้เซรั่มโมราได้รับความสนใจจากตลาดทั้งในประเทศ และตลาดตะวันออกกลาง ที่ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์สกินแคร์ฮาลาลจากไทยเช่นกัน ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งในการนำแบรนด์ไทยสู่แบรนด์ระดับสากล
ตอนนี้ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ เพราะเรามีการประกันราคา แล้วก็ด้วยเรื่องที่แบบว่าคือจากเดิมอะค่ะปลูกแค่ข้าวที่จะเอาไปส่งเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ตอนนี้เราก็ปลูกข้าวเพื่อที่จะให้มาทำในเป็นตัวเซรั่ม แล้วที่มีโอกาสที่จะสามารถเอาข้าวพื้นถิ่นเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นข้าวที่ในหลวงรัชกาลที่9อะค่ะ ทรงให้พระราชทานชื่อเนี่ย แล้วสามารถทำให้มีการปลูกได้มากขึ้นนะคะ ไม่ทำให้เขาเรียกว่าข้าวในพื้นที่หรือพื้นถิ่นเราเนี่ยสูญหายไปอะค่ะ เราก็มีความภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปพิกุลทองโอเคดี ไม่เพียงแค่เป็นผลจากการนำข้าวเล็บนกปัตตานี มาใช้ประกอบกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ยังเป็นผลมาจากความคิดสร้างสรรค์ที่มีความท้าทาย ในการผสมผสานวิถีชีวิตของชุมชน และนวัตกรรมให้เข้ากันได้อย่างลงตัว จะเห็นว่าแบรนด์โมราไม่เพียงแค่ดูแลผิวของคุณ แต่ยังสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นทุกขวดของโมราคือโอกาสที่ช่วยชาวนาให้มีรายได้ที่มั่นคง และสามารถรักษาการปลูกข้าวพระราชทานให้คงอยู่ต่อไป อัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน